ขาด
ห่วย คัดจังได๋หาก็ action
จบแล้ว
เอาแน่
จบแล้วติ
อืมนี่ปิดกองแล้วเรียบร้อยโอ้วันนี้เป็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็อุ้มไปก่อนว่าผมผมเห็นอย่างกัน รู้แต่ว่าเป็นหนังสั้นซีรีส์กำลังแบบร่วมประสานกันหลายระหว่างซุปตาจากสปปลาวนี
แล้วก็ซุปตาจากฝั่งไทย
่ นี่แล้วสุดหล่อ
สุดหล่อ
สุดหล่อเป็นพระ
รอสุดแล้วแมันบ่
หล่อสุดแล้ว
อืม
แล้วก็ซุปบะเขือ <laughs> นะครับนี่ซ่องแพร่ผ้าสาวอีสานเลยนี่ผู้ใหญ่ครับวันนี้วันนี้ว่าแจมพร้อมกันนี่ครับเอ่อ
จ้า
เอื้อยแพรวพราวมาซอยน้ำนะครับกับเป็นการ collab ทีโอ้สามสี่ค่ายมาร่วมกันเลยนะครับโดยสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการไม่ต้องบอกครับอยู่ข้างหลังครับ
ฮะ
อ่านเอาเองเด้อ
นี่เลยจ้าปุ๋ยต่อซับเด้อ
อืม นี
แม่น
เตรียมเข้าไปเอ่อกดซับตะขอกตะไคร้ปลูกบักนาวบักไห้บักสวนบักหน้า
อ่าเดี๋ยวไปหาไก่ก่อน
จะเฝ้าเออไม่เฝ้าต้มแดะนะครับเป็นไงครับความรู้สึกวันนี้วันนี้ได้มาร่วมงานกับผมผม
ก็รู้สึกดีใจนะคะก็ขอขอบคุณนะคะนายห้างปุ๋ยต่อทรัพย์นะคะที่ว่าให้เฮามาเฮ็ดสิ่งดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆถือว่าเป็นกิจกรรมเนาะ
ครับอืม อืม แมน
เออได้มาเฮ็ดร่วมกันนะคะ
อืม
ก็ครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับน้องพุทธสอน
ก็เฮ็ดให้ผู้ใหญ่เมาบ่หลับบ่นอนเลยเมื่อคืนนี่
เป็นอิหยัง
เออข้ากินใบกระท่อมกันอยู่
บ่แม่นเจ้าของบ่
โมเมนนะครับเป็นไงบ้างครับน้องเอ่อพุทธสอนครับได้มาเอ่อ อี พี สองแล้วเนาะเนาะรวมกันเนาะอืม
แม่นโดยดีใจหลายเนาะที่ว่าได้มาร่วมงานทางพี่ๆอยู่ทางฝั่งไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นเอื้อยแพรพราวแล้วก็พี่ฝ้ายเนาะอันนี้บอกเลยว่าดังแฮงอยู่ลาวเนาะเพลงเพิ่นนี่บ่มีเพลงใดที่ว่าบ่รู้จักเห็นเด้อ
อืม อืม ใช่ครับแมนแต่
โอ้ๆเข้าใจ
เนาะ ไวๆ
แต่แต่ดัง
แล้ว
นี้ดิว่าสิไปคอนเสิร์ต
มากครับแต่คอนเสิร์ตไม่มีเลยครับ
เฮ้
บ่แม่นบ่แม่นไอ้ฝ้ายคือลำโพงเพิ่นดีคือเพิ่น
ย จ้ะ
อ๋อเปิด
อ๋อ
เล็งขึ้น
เสียงดัง
ก็เลยดัง
เออ
ก็ว่าอยู่เว้ยเออ
อืม
เอาครับเป็นไงครับความรู้สึกครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับมีความสุขกันนะฮะ
ครับผม ลาแล้วครับผม
โอ้ยนะครับเออก็มื้อนี้ได้มาร่วมแจกกับน้องๆเป็นไงแน่
ติ ม่วนครับม่วนม่วนม่วน
อืม นอน
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะครับ แม่นเฮาต้องมีพักมีพวกกัน
แม่นครับ คนเราอยู่ผู้เดียวบ่ได้คือ
นะครับ แม่นเจ้าแม่นแหละคลิปเจ้าแต่ละเทื่อมีแต่ผู้สาวลุ่มล้อม
โอ้ย
อืม
พี่ฝ้ายก็อยากไปบ่
อุ้ยอยากไปตัวเนาะอืม
เดี๋ยวไปแม่ก็มาซะอีกแล้ว
แต่แต่อยู่กับน้องพุทธสอนบ่อยากไปไสแล้ว
โอ้ยแพงเด้
เร็วๆนี้นะครับก็เพราะว่าอุ๊ยพระเอกผิดหวังผิดหวังนะ อี พี เนี้ยพระเอกผิดหวังมากเลยอ่ะแม่นบ่
แม่น
ย้อนเจ้าน่ะไปเว้าไปเว้าให้ผมรู้สึกบ่ดีว่าโอ้ยเขางามขนาดนั้นคือสิบ่ตกทุ่งทองตัวดอกว่าซั่นเจ้าเว้า
เว้ย
อืม
ผมเครียดเลย
เครียดเลยแล้วเครียดแล้วสิเป็นจั่งใด
เออแต่ในเรื่องนี่ต้องไปเบิ่งในเรื่องอ่าว่าเครียดแล้วเป็นจังได
อืม
แม่นๆ
ต้องไปเบิ่งในเรื่องครับมีสากคาราโอเกะน้องไหม
โอ๊ยเนาะ
เอาไว้เอาไว้
เนาะ
เอาไว้
บ่
เออ
เอาไว้ อี พี หน้า
เออกะ
อี พีหน้าขอฉากอันตีผัวหน่อยเด้อค่ะ
เออ
โอ้ได้เลยนั่นเจ้าเตรียมตัวรถ
เพิ่มขึ้นเองเลยบ่เนี่ย
อืมอ่ะโอเคครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวสาวอีสานแล้วก็น้องพุทธสอนนะครับ
แม่นๆๆ จ้า
อืมขอบคุณค่ะ
แล้วก็นี่ครับผู้ใหญ่ครับนะครับส่วนผมครับนายสุชาติพุทธจันทึกสุดหล่อชื่อเล่นฝ้ายเมฆะเป็นที่รู้จักในเอ่อเอ่อในโลกในตู้เย็น
ตู้เย็น
ในโลก
<laughs> ในจักรวาลลาไปก่อนแล้วกันเนาะขอให้ขอบคุณหลายๆได้เจอเจอเจอกันใหม่นะติดตาม
ในตู้เย็นอีกเหรอ
อี พี หน้านะครับยังสนุกสนานต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลย
โดย
โอ
นะครับ
้
ขาด